Audio Jungle.
ว้าวันนี้เรามาอยู่กับรถมินินะครับ Suzuki Swift 1.2 GLX CVT ปี 2018 คันนี้นะครับ สีแดงสวยๆนะฮะ มาแล้วนะครับ ใครหาอยู่นะฮะ รีบจับจองได้เลยนะครับ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ รถคันนี้เป็นตัวโฉม generation ที่ 4 นะครับ เป็น generation ที่ 4 แล้วนะครับ ปรับปรุงปรับแต่งรูปลักษณ์ภายนอกภายในมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้Suzuki Swift นะครับ เริ่มผลิตแล้วก็เริ่มขายในไทยนะครับจะเป็นตัว generation ที่ 3 นะครับ เป็นรุ่นที่ 3 นะฮะก็เริ่มขายก็ตั้งแต่ประมาณปี 53 นะครับ แล้วก็ได้มีการ ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะฮะก็มีหลายรุ่นนะฮะมี GL GLX มีตัว RX RX2 นะครับ แล้วก็จนถึงตัวนี้นะฮะ ปี 2018 คันนี้นะครับ เป็น generation ที่ 4 นะฮะ รถคันนี้นะครับเป็นสีแดงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เจ้าของมือเดียวด้วยนะฮะ ไฟท้ายคันนี้นะครับก็เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็เป็น Dual Jet นะฮะ Suzuki Swift Dual Jet นะครับ สวยๆ เดิมๆนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะฮะ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะฮะ คันนี้สวยมากๆนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับผม ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าคันนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ แล้วก็มี Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับ มีไฟ Daylight มาเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นแบบตะแกรงไขว้นะครับ สวยๆนะฮะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับรุ่น GLX แล้วก็ GLX ที่มี Navi นะฮะ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ยางปี 18 นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะฮะ แม็กขอบ 16 นะครับ รถคันนี้นะฮะ ภายนอกสวยนะครับ สีแดงเดิมนะครับ ไม่ได้ทำสีนะฮะ แล้วก็ปรับปรุงที่เปิดประตู มาใหม่เรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ใครหาอยู่นะฮะวันนี้เราจัดมาให้แล้วนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาดูภายนอก โอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาดูภายในของรถคันนี้ว่า ปรับมาแล้วปรับปรุงมาแล้วนะครับตัว Generation ที่ 4 นะฮะสำหรับรถคันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในของรถคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ภายในเดิมนะครับ เบาะนะฮะเบาะปรับทรงใหม่แล้วนะครับ รถคันนี้ภายในนะฮะตัวนี้มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 6 จุดนะฮะถือว่าเยอะนะครับเยอะมากๆนะฮะ คอนโซลสีดำนะครับใส่กับสีขาวนะครับ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับสามารถต่อบลูทูธฟัง FM AM นะฮะเล่น CD MP3 ได้นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยปรับโฉมใหม่เป็นทรง D-shape นะครับก็จะมาพร้อมกับระบบ multifunction นะครับ สามารถสั่งงานเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะฮะแล้วก็มี Cruise Control มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม รถคันนี้เป็นแบบ Engine Start Stop นะครับ แล้วก็มี ระบบช่วยดับเครื่องนะฮะเวลาจอดติดไฟแดงแล้วก็มีระบบช่วยเรื่อง ของการทรงตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ไม่ใช่ 24,590 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเป็นไมล์เดิมจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผม รถคันนี้สวยมากๆนะฮะใครหาอยู่นะครับ รีบๆเลยนะฮะถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนนะครับ เบาะหลังแถว2นะฮะ ประตูแถว2นะครับเปิดจากตรงนี้นะฮะก็ปรับใหม่แล้วนะครับถ้าของเดิมจะอยู่ตรงนี้ ของเดิมจะอยู่ตรงนี้อันนี้คือปรับโฉมใหม่นะฮะมาย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ เบาะหลังแถว2ก็ยังคงสภาพดีนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะฮะ รถปี 2018 ไมล์ 20,000 โล สวยมากนะครับเดิมๆนะฮะ สภาพนี้กิ๊บนะครับ รับประกันได้เลยนะครับว่าเดิมแน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากได้สวยใหม่กว่านี้นะฮะก็คงต้องเป็นป้ายแดงนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนะฮะด้านหลัง มีถาดหลังมาให้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างหลังสวยนะครับ ก็สามารถวางของได้ประมาณหนึ่งนะครับช่องข้างหลังนี้นะฮะ หลังสวยเดิมนะครับนี่ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบนะครับไม่เคยมีการแกะขันมาก่อนหรือว่าทำใหม่นะฮะ สวยเดิมแน่นอนคันนี้นะครับผม มาดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้นะฮะเป็นบล็อกใหม่แล้วนะฮะเป็นบล็อกใหม่นะครับบล็อก K12M นะฮะถ้าบล็อกเก่าจะเป็น K12B นะครับตอนนี้เป็นตัว 1,200 ซีซี 4 สูบเรียงนะครับ83 แรงม้านะครับ ตัวนี้มีหัวฉีดนะฮะเป็นแบบ Dual Jet นะครับแล้วก็มี EGR มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูความเดิมของรถคันนี้นะฮะ คานหน้าเนี่ยคานหน้าเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบทุกเม็ดนะฮะ แก้มเดิมนะครับ แก้มไม่มีรอยแกะขันเลยนะฮะดูได้เลยชัดๆเลยนะครับแก้มเดิมหัวน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะฮะ ถ้าอยากได้เดิมกว่านี้นะฮะสวยกว่านี้ก็คงต้องเป็นป้ายแดงนะครับ หัวน็อตนะฮะหัวน็อตไม่มีการแกะขันนะครับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์สติกเกอร์มอกต่างๆยังอยู่ครบทุกเม็ดนะฮะ นี่เครื่องยนต์เป็น4สูบเรียงนะครับผม สวยๆแบบนี้นะฮะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 0877914199 นะฮะใครสนใจรถคันนี้นะฮะหรือว่า อยากดูคันอื่นนะครับสนใจเป็นรุ่นอื่นนะฮะก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ สำหรับราคาเจ้าตัวรถคันนี้นะครับป้ายแดงจะอยู่ที่ 600,000 ประมาณ 609,000 นะฮะแต่วันนี้เราไม่ขายราคานั้นนะครับสภาพใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะฮะ รถคันนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่นะฮะอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับผม 439,000 บาทนะครับแล้วก็เรายังมีโปรโมชั่นนะฮะมีส่วนลดช่วยเงินดาวให้อีก 20,000 นะฮะ เรามีเงินดาวให้อีก 20,000 นะครับมีส่วนลดให้เลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจกับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่สนใจอยากดูรถดูรีวิวรถอย่างอื่นนะฮะเราก็มีช่องทางนะครับ YouTube Channel นะครับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับแล้วก็มีช่องทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับผม ก็สามารถสอบถามข้อมูลหรือว่าดูรายละเอียดรถต่างๆได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย